ซีลยาง U-Channel ที่ไม่ได้มีดีไว้แค่กันบาดเท่านั้น เตย พี ที ไอ Group Product Expert Rubber and Plastic Innovation ซีลยาง U-Channel หรือที่เราเรียกกันว่าซีลยางกันบาด เป็นซีลยางที่มีรูปร่างเป็นตัว U ซึ่งจะมีร่องเสียบตรงกลาง นิยมนำไปใช้งานประกอบเข้ากับขอบอลูมิเนียม ขอบกระจก โลหะต่างๆ โดยมีวัตถุประสงค์หลักใช้ในการกันบาด ทำให้เราเรียกติดปากกันว่าเป็นซีลยางกันบาด แต่คุณรู้หรือไม่ ซีลยางกันบาดหรือซีลยาง U-Channel ก็มีรูปทรงที่แตกต่างกัน เช่น U Square Channel Oval Shape U Channel และยังมีรูปแบบอื่นๆอีกดังนี้ และรูปทรงของซีลยาง U-Channel ที่มีลักษณะแตกต่างกันออกไป ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ในการกันบาดอย่างเดียว หรือเพียงแค่ความสวยงามเท่านั้น แต่ยังทำหน้าที่เป็นซีลได้อีกด้วย สามารถช่วยในการกันน้ำและความชื้น ปัจจุบันซีลยาง U-Channel ได้ถูกนำไปใช้งานติดตั้งกับขอบเหล็ก ขอบประตู ขอบกระจก เครื่องจักรการผลิต หรือแม้แต่โครงสร้างต่างๆในหลากหลายอุตสาหกรรม และที่ AlphaSeals เราก็มีบริการรับผลิตซีลยาง U-Channel ตามแบบสเปคการใช้งาน วัตถุดิบที่มีให้คุณเลือก ทั้งยางและพลาสติก ให้ท่านเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งาน อาทิเช่น ซิลิโคน เอ็น บี อาร์ ซี อาร์ อี พี ดี เอ็ม พี วี ซี ที พี วี เป็นต้น เราควบคุมมาตรฐานและสูตรการผลิตที่เฉพาะของแบรนด์ AlphaSeals ทำให้ซีลยาง U-Channel ที่ได้ ยืดอายุการใช้งานได้นานมากขึ้น ลดต้นทุนการใช้งาน ลดขยะผลิตภัณฑ์ยาง และช่วยลดภาวะโลกร้อน Free Tooling บริการผลิตตัวอย่างให้แอปพูฟรับประกันสินค้าและฟรีค่าบริการจัดส่ง หากสนใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ซีลยาง U-Channel ก็สามารถสอบถามและปรึกษาทีม Sales Engineer ของเราได้ค่ะ ที่แบรนด์ AlphaSeals